อาโลสวัสดีครับวันนี้ก็คือก็ขอถือโอกาส พาชมวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุน แห่งวัดพุทธโมกข์ พระรารามถือว่ามันเป็นวัตถุมงคลที่มีราคาเบามากเอามาให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ก็คือว่าเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อหนุน ราคาเบาๆนะก็คือว่าชุดละร้อยเห็นไหมสี่องค์นี้ชุดละร้อย ชุดละร้อย ถือว่าแอดมินทางกลุ่มหลวงพ่อหนุนถือว่า เรียกว่าแบ่งหรือว่าแจกฟรีก็ไม่ไม่เชิงนะถือว่าเผยแผ่บารมีหลวงพ่อหนุนให้บูชาในราคาเบาๆนะชุดสี่ชุดละร้อยสี่องค์เห็นไหมชุดละร้อย ชุดละร้อยก่อนอื่นที่จะ ไปชม ชัดเจนแล้วก็สตอรี่เรื่องราว เล็กๆน้อยๆที่น่าสน ใจ ก็ขออนุญาตพูดถึงหลวงพ่อหนุนนิดนึงก็คือว่าหลวงพ่อหนุนถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติปฏิบัติชอบองค์หนึ่งที่ที่น่าเคารพกราบไหว้ และก็วัตถุมงคลของท่านท่านได้พูดไว้น่าสนใจมากมายหลายรุ่นบางรุ่นท่านพูดไว้ว่าต่อไปสามารถแลกรถ ได้คันหนึ่ง ต่อต่อองค์เดียวสามารถแลกรถในคันหนึ่งและก็ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลาย ท่านหลายสายต่างพูดถึงและก็ยกย่องท่าน อย่างเช่นอาจารย์ของท่านก็คือหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยได้พูดไว้ว่าเรื่องของพญานาคนั้น หากเราสิ้นไปก็ให้ไปหาหลวงพ่อหนุนหรือว่าเจ้าอาวาสถัดจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงก็ได้พูดไว้ว่า ผู้ที่มีบารมีใกล้เคียง กันกับหลวงพ่อหนุนหลวงพ่อฤาษีก็ เห็นจะเป็นหลวง พ่อหนุนนี่แหละที่มีบารมีใกล้เคียงกัน แล้วก็ยังมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกมากมายหลายท่านต่างพูดถึงและก็ ยกย่องพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโย ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับหลวงพ่อหนุนพูดไว้กับวัตถุมงคลของท่านและก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านต่างพูดถึงหลวงพ่อหนุน ก็มาชมกันเลยว่าชุดละร้อยจะเป็น อันอย่างไรบ้างนะสำหรับแต่ละรุ่น แต่ละอย่างนะ ก่อนอื่นก็ ขออนุญาตพาชมเลยแล้วกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะส่วนตัวผมถือว่ามองว่าเป็นไฮไลท์ก็คือว่า รุ่นนี้เป็นชื่อรุ่นว่าอันสมเด็จองค์ปฐม อันหยดน้ำที่ระลึกกฐินหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าเป็นพระอันผงสมบัติพ่อ รุ่นนี้ถือว่าส่วนตัวผมชื่นชอบแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ครอบครองบูชาวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะได้มีได้ถือโอกาสครอบครองบูชาแล้วก็ ขออนุญาตพูดถึง story เรื่องราวของพระรุ่นนี้ถือว่าเป็น story เรื่องราวที่น่าสนใจมากก็คือว่า รุ่นนี้หลวงพ่อหนุนตั้งใจ ทำ มากและก็ท่าน จานยันเกือบทุกองค์จานยันด้านหลังเกือบทุกองค์เห็นไหม แล้วก็มีมวลสารมากมายหลายอย่างที่สำคัญสำคัญหลายอย่าง ซึ่งวันนี้ไม่รู้ผมจะพูดหมดหรือเปล่า ก็ขออนุญาตพูดพูดอันบางสิ่งบางอย่างก็แล้วกันก็คือว่า หลวงพ่อหนุนพูดไว้ว่า อันมวลสารต่างๆในพระสมเด็จมีอะไรบ้างไปหามา ก็คือว่าท่านใส่ในรุ่นนี้ทั้งหมดแล้วก็เป็นกระเบื้อง หลังคากระเบื้องของวัดท่าซุงที่หลวงพ่อ ฤาษีลิงดำใช้เป่ายันกอบเพชร หลวงพ่อหนุนก็ได้พูดไว้ว่ามีเทวดาขึ้นลงตลอดและก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากและก็พลอย ต่างๆและก็มวลสารต่างๆเยอะแยะมากมายถือว่าเป็น รุ่นที่หลวงพ่อ ตั้งใจแล้วก็ พูดไว้เยอะมากหลายแง่หลายมุมในตอนที่ไปพุทธาภิเษกที่วัดท่าซุงก็เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์เยอะแยะมากมาย ก็คือว่า มี ไฟดับฝนตกคล้ายๆกับอันสมเด็จองค์ปฐมรุ่นน่าจะเป็นรุ่นรุ่นสามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำอัน ปลุกเสก อันนี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่ง ถือว่า ถือว่ารุ่นนี้น่าเก็บน่าสะสมมากรุ่นนี้สร้างเยอะอยู่นะ แต่ว่าส่วนตัวมองว่าถือว่าเป็นอันรุ่นที่น่าเก็บน่า สะสมมากอันนี้จะเห็นยานที่หลวงพ่อหนุนจานไว้ชัดเจนต่างจาก องค์เมื่อกี้แล้วก็มีบางคนไปหยิบของท่านน่าจะเป็นพระรุ่นนี้แหละ หลวงพ่อหนุนก็ได้พูดไว้มีเทวดาไปเข้าฝันนะบอกให้เอามาคืน พระหลวงพ่อหนุนแล้วก็หลวงพ่อหนุนพูดไว้ ว่า พระพุทธเจ้า กี่พระองค์ ท่านอาราธนามาหมดท่านไม่ได้เสกคนเดียว แล้วก็ท่านวางอันพุทธคุณไว้ แบบออโต้ถืออันแต่พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือแบบออโต้สองอย่าง ก็คือว่าโชคลาภกับแคล้วคลาดป้องกันอย่างอื่นก็มีแต่ว่าต้องให้ไปขอขอเอาอีกขอเอาจากพระท่านก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับรุ่นนี้ถือว่า รุ่นนี้ส่วนตัววงมาน่าเก็บ แล้วก็พุทธคุณน่าจะสูงสุดๆนะอันสำหรับรุ่นนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นสมเด็จองค์ปฐม อันอัน รุ่นมงคลมหาลาภรุ่นนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ได้ได้สวยสวยงาม สวยงามน่าน่าสะสม แล้วก็เป็นชื่อที่เป็นมงมงคลมาก ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ ด้านหลังก็ จะประมาณ ประมาณนี้เห็นไหมเป็นอันเป็นยันอุปัฏฐยะเป็นพระนามของพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นยันประจำองค์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนชูวิชโย ต่อมาก็จะเป็นพระ ปิดตา ชนะจนของหลวงพ่อหนุนรุ่นนี้ถือว่าผมถือว่าออกแบบมาได้สวยงามแล้วก็มี อัน ลวดลายหรือว่าเป็นพระสังกัจจายที่มี ผ้าจีวรคลุมที่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า อันเรียกว่าชุดอะไรนะผมไม่ไม่ไม่มั่นใจนะหรือว่าเป็นทรงแบบพระแก้วนะเป็นทรงแบบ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 กษัตริย์นะอันเป็นพระอันที่เป็นมีทรงแบบกษัตริย์นะฮะนี่ก็จะเป็นพระปิดตาถือว่าออกแบบมาได้สวยงาม ด้านหลังก็จะเป็นยันเกี่ยวกับโชคลาภนะเท่าที่รู้แล้วก็มีข้อมูลมาอันนี้ก็จะเป็นยัน อุปัฏฐยะหรือว่าเป็นพระนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต ต่อมาก็จะ เป็น เป็นเหรียญนะต่อมาก็จะเป็นเหรียญหนุนมงคลจักรวาลถือว่า รุ่นนี้ก็ถือว่า สวยงามนะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้แล้วก็จะเป็นอันยันประจำองค์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยแห่งวัดพุทธโมกขพลาราม ก็จะเป็นมีทั้งสี่รุ่นนะด้านหลังก็จะเป็นบังกรแล้วก็จะมีหมายเลขกับกับแล้วก็น่าจะเขียนว่าฟู่นะอันสำหรับภาษาจีน อันนี้ก็จะมีแปดองค์นะเอามาให้รับชมรับฟังกันถือว่าราคาเบามากสำหรับ ราคาปกตินะอันนี้ถือว่าราคาที่แอดมินทางกลุ่มหลวงพ่อหนุน ถือว่าแบ่ง จะแบ่งบูชาก็ไม่เชิงนะถือว่าแจกนะแต่ว่าเอาเอาค่าส่งแค่แค่ร้อยร้อยบาทถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับสี่องค์ร้อยบาท รวมส่งอันนี้ผมก็แอดมินก็ขออนุญาตเออก็นิมนต์มาสองสองชุดนะสองร้อยบาทเอามาให้รับชมรับฟังกัน อัน พระอย่างนี้ของหลวงพ่อหนุนตามปกติแล้วน่าจะ ถ้าเป็นชุดราคาปกติไม่มีอันไม่มี อัน ไม่ไม่ได้แบ่งราคาไม่ได้แบ่งราคาเช่า ปกติเต็มอัตราน่าจะไม่ข้ามสามสี่ร้อยรวมส่งนะถือว่า ใครอยากได้ก็หาเช่าได้นะโดยเฉพาะส่วนตัวแนะนำก็คือรุ่นนี้นะ สมเด็จองค์ปฐมสมบัติพ่อที่ระลึกกฐินส่วนตัวผมก็ ก็ถือโอกาสแนะนำรุ่นนี้นะถ้าใครอยากได้ อันพระของหลวงพ่อหนุนราคาเบาๆนะก็ขออนุญาตแนะนำรุ่นนี้แต่ว่ารุ่นอื่นก็ได้ก็ก็ดีหมดนะแต่ว่ารุ่นนี้ถือว่ามีสตอรี่เรื่องราว ที่น่า สนใจมาก วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เอามาให้รับชมรับฟังกันใครชื่นชอบ หรือว่าอยากได้ก็ตามหา ดูนะในกลุ่มถือว่า เป็น วัตถุมงคล ที่น่าสะสมแล้วก็เป็นวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่น่าสะสม มากเป็นที่สุดอันดับหนึ่งส่วนตัวผมนะ ทั้งในเรื่องราคาและก็สตอรี่เรื่องราว แล้วก็ท่านก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกองค์หนึ่งที่น่าเคารพเลื่อมใสศรัทธา วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เอามาให้รับชมรับฟังกันใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พระเครื่องเรื่องเล่าของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ